อีกข่าวหนึ่งที่กำลังร้อนฉ่า4วันอันตราย
มาแล้ว
4วันอันตราย สงครามข้อมูลใหม่แล้วก็มาข้อมูลที่ใหม่กว่า แต่ทำไมยังกระเพื่อม กันจังเลย
ค่ะ
เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาหัวหมู่ทะลวงฟันในกลุ่มสวบางสายบางปีกบางขั้ว ออกมาเปิดการแสดงฉูดฉาดจริงๆ
ใช่ต้องบอกโอ้โหร้อนแรงมากนะช่วงวันหยุดนี่โอ้โหคุยแล้วสับสนมาก
ผมก็แปลกใจ ผมก็แปลกใจผมก็แปลกใจผมก็แปลกใจเอาเป็นว่าตัดเข้าสู่ประเด็น4วันอันตราย
ค่ะ
4วันอันตราย
วันไหนบ้าง
นั้น วันไหนบ้างไปดูกันครับ
ค่ะ มาดูมาไล่เรียงกันนะคะลองลำดับเหตุการณ์แล้วก็ลองต่อเรื่องกันดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นก่อนจะโหวตนายก
9 กรกฎาคมก็คือเมื่อวาน
เมื่อวานนี้ค่ะ
สำนักงานกกต.
ค่ะ
สรุปผลสอบพิธาถือหุ้นสื่อ
มีข่าวออกมานะยืนยันว่ามีการสรุปแล้ว
10 กรกฎาคมก็คือวันนี้
วันนี้ ข่าวเขา
จะมีการเสนอผลสอบพิธาถือหุ้นสื่อต่อ
คณะกรรมการกกต.นั่นแปลว่าคณะกรรมการกกต.จะต้องมีมติอะไรออกมาอย่างใดอย่างหนึ่ง
ด้วยความเคารพนะ คณะกรรมการกกต.เข้าประชุมทุกวันจันทร์และอังคาร
ใช่ค่ะ
แหล่งข่าว speaking ผิดไปจากนี้ตบปากแหล่งข่าวอย่ามาตบปากหมาแก่
แหล่งข่าว speaking ว่า
9 กรกฎาคมสรุปผลสอบพิธาถือหุ้นสื่อ 10 กรกฎาคม
วันนี้
จะเสนอผลสอบพิธาถือหุ้นสื่อต่อคณะกรรมการกกต.ถ้าพิจารณาไม่เสร็จยังเหลือวันประชุมเพื่อพิจารณาอีกหนึ่งวันก็คือวันอังคารที่ 11 ถูกไหม
พรุ่งนี้ไง
โอเค
10 กับ 11ไงไม่งั้นก็ต้องไปสัปดาห์หน้าไง
ไม่ 10 ก็ 11 แต่ความน่าจะเป็นเขาว่ากันว่าวันนี้
ค่ะ
10 กรกฎาคม
จะพิจารณาเรื่องนี้
กกต.เขาจะสรุปผลการพิจารณา
ค่ะ
เสนอวันนี้
สรุปว่า
ลงมติวันนี้เลย ไม่รู้
ลงมติว่า
ขยับไปวันที่ 11 กรกฎาคมวันพรุ่งนี้
วันพรุ่งนี้ค่ะ
ก้าวไกลนัดประชุมหัวหน้า
มี
8 พรรคเพื่อประเมินสถานการณ์วันโหวตนายก
วันโหวตนายกวันที่ 13 แต่ 11 กรกฎาคมมีการนัดประชุมหารือทั้ง 8 พรรค
ผมเชื่อว่า คงเป็นเรื่องของการเช็คเสียงสว
ใช่ว่าแต่ละพรรคที่ไปช่วยกันเขาให้แต่ละพรรคไปช่วยด้วยนะตอนหลังเนี่ยจะได้สรรพกำลังมาเท่าไหร่ในการหนุนคุณพิธา
โอเค คุณเป็นเพื่อไทยคุณช่วยไหม คุณเป็นเพื่อไทยคุณช่วยไหม
เครื่องช่วยสิประกาศไปแล้วนี่ <laughs> ก็ประกาศไปแล้วนี่ก็ต้องช่วย
อ่ะช่วยก็ช่วยไม่ได้ว่าอะไร
ประกาศไปแล้ว
ช่วยก็ช่วยไม่ได้ว่าอะไรก็ไม่ได้ว่าอะไร11
ช่วย
กรกฎาคม 8 พรรคประชุมประเมินสถานการณ์วันโหวตนายก
ใช่ค่ะ
วันนั้นจะตกลงเรื่องแผน2แผนสำรองด้วยหรือไม่ไม่แน่ใจต้องรอวันนั้นต้องรอพรุ่งนี้
ค่ะ แต่แผนแรกเสนอคุณพิธา
มันก็แง่ๆอยู่แล้ว ข้ามไปได้ละ
ค่ะ
ข้ามช็อตไปได้เลยอย่างไรก็ต้องเสนอพิธาก่อน
ค่ะ
ไปกันวันที่ 12 กรกฎาคม
ใกล้เข้ามาแล้ว
12 กรกฎาคมก่อนวันโหวตนายกแค่วันเดียว
ใช่ค่ะ
ตามข่าว
แจ้งว่า
แจ้งว่า
คณะกรรมการกกต.ย้ำนะคณะกรรมการกกต.ส่งผลสอบพิธาถือหุ้นสื่อให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาก่อนวันเดียวเองอ่ะโหวตนายกอ่ะ
13 กรกฎาคมประชุมรัฐสภาโหวตนายก
ใช่
4 วันอันตรายอะไรก็เกิดขึ้นได้
ใช่เขานัดหมายกันแล้ว 9:30 นด้วยวันที่13
อะไรก็เกิดขึ้นได้เมื่อวานตอนเย็นๆที่เซ็นทรัลเวิลด์
ค่ะ
นักข่าวถามคุณพิธา รู้หรือยังหนักใจหรือไม่ กกต.เขาจะรีบสรุปเรื่องหุ้นสื่อและจะรีบชุดเรื่องไปที่ศาลรัฐธรรมนูญ
ก่อนโหวต
ความน่าจะเป็นศาลรัฐธรรมนูญจะรับเรื่องไว้พิจารณาจะมีคำสั่งก่อนมีมติหรือไม่อะไรอย่างไรก่อนวันโหวตนายกแค่วันเดียว
ค่ะ
รู้หรือยังหนักใจหรือไม่ไปฟังพิธา
เชิญค่ะ
พี่ทิมคะ พอดีว่า ทางกกตจะมีการส่งตามมาตรา
Give her a chance.
82 ให้ศาลรัฐธรรมนูญวันพรุ่งนี้ค่ะ
ครับ
อันนี้ประเด็นนี้เรากังวลมากไหมคะเพราะว่ามันเกิดขึ้นก่อนที่จะมีการโหวตนายก
ไม่ครับก็เป็นเรื่องที่รู้มาก่อนหน้านี้ว่าจะมีการยื่นในลักษณะของมาตรา 82 ตอนแรกนึกว่าจะเป็นวันที่ 12 ใช่ไหมครับที่ข่าวออกมาเพราะฉะนั้นมันก็เป็นเรื่องปกตินะแล้วก็เป็นเรื่องที่คาดหวังไว้แล้วเพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าไม่ได้มีอะไรที่น่ากังวลใจเพราะฉะนั้นเนี่ยนะเดี๋ยวก็ให้เป็นไปตามกระบวนการพร้อมที่จะต่อสู้นะครับแล้วก็พร้อมที่จะ ชี้แจงให้ได้เห็นความกระจ่างชัด
อ่ะโอเค พิธาบอกว่าไม่ได้แปลกใจและไม่ได้ตกใจ
ไม่เหนือความคาดหมายหรอก
อยู่ในความคาดหมายอยู่แล้ว
คาดไว้อยู่แล้ว
แต่เดิมมีข่าวว่าจะยื่นศาลรัฐธรรมนูญวันที่ 12แต่ถ้าเขาจะขยับเร็วขึ้น
ค่ะ เอ
ก็ไม่ได้แปลกใจ
อถ้าจะเป็นวันที่10ก็ไม่ได้แปลกใจอะไรถ้าสมมติ
อ่ะโอเคตารางเวลาเดียวกันนั่นแหละ
ใช่ก็รอดูแล้วกันทุกอย่างให้เป็นไปตามกระบวนการยังไงออกมาก็ตามนั้น
นะ ผมคิดเล่นๆนะ
คิดว่า
ถ้าสำนักงานกกต.สรุปเรื่องเสนอคณะกรรมการกกต.
ค่ะ
แล้วคณะกรรมการกกต.สามารถมีมติในวันนั้นเลย
ค่ะ
มันก็เป็นเรื่องที่ต้องขีดเส้นใต้กันเยอะพอสมควร
ทำไมอ่ะ ทำไมต้องขีดเส้นใต้อ่ะก็ถ้าเขาจะมีมติในข้อมูลมันพร้อม
พิจารณาเร็วจัง
เหรอขี้สงสัยนะเนี่ย
ผมก็ไม่ต่างไปจากทุกคนในแผ่นดินนี้นี่แหละ
อ๋อ
เขาก็สงสัย
แต่เขาเก็บไว้ในใจไงบางคนอยากจะพูดแต่พูดไม่ออก
คือเสนอวันนี้ ตัดสินวันนี้เลย
ทีเดียวเลย
และพรุ่งนี้ส่งศาลรัฐธรรมนูญเลย
ให้ส่งทันทีด้วย
หนักไปกว่านั้น
ให้ส่งทันที
ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเขาจะประชุมทุกวันพุธ
ใช่ค่ะ
มันลงล็อก12 กรกฎาคมก่อนวันโหวตนายก1วัน สมมติว่า
สมมติว่า ส่งไปละ
เรื่องเข้าศาลรัฐธรรมนูญวันพุธที่12 กรกฎาคม
ค่ะ
ถ้าศาล มีคำสั่งรับคำร้องไว้พิจารณา และมีคำสั่งต่อเนื่องให้คุณพิธาหยุดปฏิบัติหน้าที่
แปลว่า
โอ้โห รับรอง
อย่าโอ้โหสิ แต่ว่าวันที่13เสนอคุณพิธาไม่ได้ใช่ไหม
ด้วยความเคารพกราบเรียนผู้หลักผู้ใหญ่ในคณะกรรมการกกต.และกราบเรียนผู้หลักผู้ใหญ่ในศาลรัฐธรรมนูญ
อืม
ต่อไปนี้ผมไม่ได้พูดเองผมไม่ได้คิดเองต่อไปนี้ผมหยิบฉวยมาจากสิ่งที่เขารู้สึกรู้สา และผมก็หยิบฉวยมาสะท้อนว่าเขารู้สึกกันอย่างไรเขามองกันอย่างไรก็แล้วกัน
ค่ะ
ถ้าเป็นไปตามนี้จริงๆนะ
อ่า
เสนอวันเดียวกกต.โอเคจบเรื่องมีมติ
เออ วันพุธอืม
เสนอศาลรัฐธรรมนูญวันเดียวสามารถมีคำสั่งและมีคำสั่งต่อเนื่องด้วย แน่นอนสังคมเขาจะอดคิดไม่ได้ว่านี่คือทฤษฎีสมคบคิด
อ๋อเขาก็จะคิดกันไปไกลอ่ะก็คิดได้อ่ะ
ทฤษฎีสมคบคิด
อืมอันนี้เอามาบอกใช่ไหมว่าเขาจะคิดกันแบบนี้
กำลังบอกว่าสังคมเขาคิดอย่างนี้จริงๆ
เขาคิดกันแบบนี้
ผมเพียงแค่สะท้อน
อืม
ให้ฟังว่าเขาคิดอย่างนี้คิดถูกคิดผิดไม่เกี่ยวกับผม
เล่าสู่กันฟัง ใช่แต่สังคมคิดแบบนี้
สังคมเขาคิดอย่างนี้
เล่าสู่กันฟังว่ามันมีอย่างนี้
สมคบคิด พอถึงวันที่13วันโหวตนายกสวก็จะอ้าง เขาก็จะอ้างว่าพิธามีมลทิน
เสนอชื่อไม่ได้แล้ว
มี คดีติดตัวแม้เสนอชื่อผมก็จะงดโหวตผมจะโหวตให้กับบุคคลที่มีมลทินได้อย่างไร
อืม
สมมุติว่า พิธา ได้เป็นนายก เราพร้อมที่จะกล้ากราบบังคมทูลรายชื่อนายกใหม่ เป็นบุคคลที่มีมลทิน มีคดีติดตัวอยู่หรือไม่
เออมีเหตุผลขึ้นมาทันที
ระคายเคืองนะครับอะไรประมาณนั้นน่ะนะครับ
ก็จะมีเหตุผลในการอธิบายได้ของการไม่โหวตคุณพิธา
โอ้วุ่นวาย แต่เขาคิดกันอย่างนี้จริงๆผมไม่ได้คิดและผมก็ไม่กล้าคิด
อืม คุณอะไรไม่ได้คิด
ไม่ได้คิดไม่ได้คิด
แต่ว่าคนที่สะท้อนมาเขาคิดกันแบบนี้หลายคนคิดตรงกันแบบนี้
โอเค